หนุ่ม กรรชัยพูดถึงคุณเต้ค่ะแม้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านต้องรู้จักและจับตามองประเด็นนี้นะคะหนุ่ม กรรชัยล่าสุดรายการโหนกระแสเนี่ยก็พูดถึงเต้มงคลกิจค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวสีขาวที่หายไปผ้าสีขาวที่หายไปของแตงโมนิดาเนื่องจากบังแจ็คได้เอาไปอ้างว่าผ้าดังกล่าวนั้นอยู่กับเขาที่อเมริกาและรายละเอียดของเรื่องนี้เป็นอย่างไรมาชมกันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่รับความสนใจตลอดนะคะสำหรับกรณีของคุณแตงโมนิดาค่ะสังคมเองก็ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เพราะว่าในวันเกิดของเธอเองเนี่ยก็ลงเรือไปกับเพื่อนอีกห้าคนหลังจากเกิดเหตุก็ดูแบบว่ามีพิรุธไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะกับล่าสุดนี้นะคะรายการโหนกระแสเนี่ยก็ติดตามเกี่ยวกับประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่องซึ่งหลายเหตุการณ์ก็มีอะไรน่าสงสัยมากมายแล้วค่ะอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือในเรื่องของผ้าผูกสีขาวๆที่ผูกอยู่ที่เอวสีขาวของแตงโมก่อนหน้าเนี่ยเต้มงคลกิจโพสต์วิดีโอกับบังแจ็คนั่นเองเนื่องจากเขาอ้างว่าผ้าดังกล่าวเนี่ยอยู่กับเขาที่อเมริกาค่ะไม่เพียงแค่นั้นเต้ยังได้โพสต์ข้อความว่าเตรียมจะบินไปอเมริกาเพื่อไปรับผ้าผืนนี้มาตรวจสอบนั่นเองทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความถึงหนุ่มในลักษณะประชดประชันอีกด้วยค่ะล่าสุดหนุ่มนั้นพูดในรายการโหนกระแสเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันโดยเขาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะตำหนิสสเต้เพียงแต่ต้องการเปิดเผยข้อเท็จจริงที่ตัวเองมีอยู่นอกจากนี้ยังบอกให้สสเต้ไปทบทวนตัวเองก่อนที่จะทำอะไรทุกครั้งเลยเพราะว่าเนื่องจากเขานั้นเป็นที่พึ่งของประชาชนจึงจำเป็นที่จะต้องกลั่นกรองทุกเรื่องให้ดีก่อนนั่นเองไม่ต้องบอกว่าการพูดของพี่หนุ่มแบบนี้ก็ตรงไปตรงมาค่ะแต่ก็เชื่อว่าการที่เขาออกมาพูดแบบนี้เพียงเพราะว่าเขาต้องการเตือนสติสสเต้เท่านั้นแหละค่ะ